วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะครับเพื่อนๆ มาที่เอเชียทีคครับ เพราะว่าผมอยากจะมาดูเขาเรียกว่างาน Disney นะครับผมที่จัดขึ้นที่เอเชียทีคนะครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาผมยังไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มจากจุดไหนก่อนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตรงนู้นก่อนแล้วกันนะครับ ระหว่างที่เดินเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีเพลงจาก Disney นะครับ เปิดคอคอไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมกลัวคือผมกลัวว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ใน วิดีโอนะครับผม The Lion King ครับ นี่ครับผม ซุ้ม The Lion King เฮ้ยมีพุมบ้าทีโมนนะ นะครับ ซุ้มต่อมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นจากซูโทเปีย ตัวที่ผมชอบนี่ก็คือตัวเนี้ยครับสล็อตสล็อตมันจะเฉยๆหน่อยครับที่เป็นพนักงานแบงค์ โอ้ทุกคนครับ ว้าว คือ บูธ Star Wars ครับผม โอ้นี่ครับ บี บี เอ็กซ์ Hello โอ้ ทุกคนครับนี่ First Order Stormtrooper โอ้โห มาเรียงกัน สามตัวเลย แล้วข้างหลังก็คือ First Order TIE Fighter นี่น่าจะเป็นขนาดจริงเลยก็ว่าได้ฮะ มันยิ่งใหญ่มากครับผม มันใหญ่มากเลยทุกคน นี่ First Order A double T ครับ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้เป็นขนาดที่เขาย่อลงมานะ แต่ผมว่าแค่นี้มันก็ถือว่าใหญ่มากแล้ว มีโชว์เขาเรียกว่าเป็น costume Royal Guard นะครับ First Order Royal Guard จริงๆ ตัวเนี้ยมันจะมีทั้งหมดประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ แปด ตัว แต่ละตัวจะใช้อาวุธต่างกัน แต่ที่เขาเอามาโชว์เนี่ย เอ่อ เป็น พลองนะครับ น่าจะเป็นพลอง Death Trooper ว้าว ตูมและนี่ก็ Sith Trooper แต่แค่นี้ก็สวยมากแล้วครับ Sith Trooper นี่นะครับ เพื่อนๆ บริเวณด้านในก็จะมีแบบเป็นเกมแบบ ให้ลองขับยานนะครับ อันนี้ตัวอย่าง
ยิงยิง
สามวันแล้ว
โอ้เจ๋งมากเลยครับข้างใน ได้เห็นอ่า First Order ไท Fighter นะครับ เป็นๆแล้วก็ เอ ที ที นะครับ สวยมากนะครับถือว่าเป็นตัวโมเดลที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผม โอ้วันนี้เจ๋งมากเลยนะครับ มุมนี้ มุมนี้ก็ไม่น่าพลาดครับ เป็นเอ่อ Marvel Universe นะครับผม Iron Man ตัวเบ้อเร่อเลยครับเพื่อนๆนะครับ โอ้ ก่อนเข้ามาเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อบัตรก่อนนะครับ เพื่อนๆ คือเขามีจำหน่ายบัตรอยู่ที่โกดังสี่นะครับ นะครับ อันนี้เราเดินเข้ามาเลยไม่ได้นะครับ คือมันจะมีบางจุดนะครับ ที่มันสามารถเข้าฟรีได้ แล้วก็จะมีบางจุดเนี่ย ที่อาจจะต้องแบบว่าซื้อบัตรนะครับ เพื่อที่ที่จะเข้ามานะครับผม อันนี้จะเป็น โซนของ Princess นะครับผมจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเป็นเจ้าหญิงนะครับผม ข้างในก็จะมี โมเดลนะครับ สีทองนะครับ เป็นเจ้าหญิงอยู่ข้างใน นะครับผม อันนั้นแน่เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนั้นแน่เลย หรือว่าอันนี้ หรือว่าอันนี้ พี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจำหน่ายบัตรตรงไหนอะพี่
ครับผมถ้าเกิดสำหรับตัวงานนะครับผมสามารถไปที่อาคารข้างๆเซเว่นเซนนี้ได้เลยครับผม
ครับ อ๋อสเวนเซ่นตรงนี้
เอ้ย ข้างๆเลยครับผมซึ่งเป็นการซื้อบัตรครับผมคือจะมีหลายๆโซนที่แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายครับผมอย่างตรงนี้ก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายแต่คือก็มาต่อแถวก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ อ๋อ ได้ครับ ก็คือตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมอยู่ตึกข้างๆนี้เลยครับ
อ๋อได้ครับ ขอบคุณครับ
ผมครับ
เขาบอกมาว่าอยู่ประมาณตรงนี้นะ มาซื้อบัตรหน่อยนะครับ ผมอยากเข้า Marvel อะครับที่เดียว
Marvel คืออันนี้เลยครับ มีสองราคา
มีสองราคาใช่ไหมครับ
นี่ครับ อันนี้ราคาเด็กราคาผู้ใหญ่
อ๋อ เอาเอาโซน Marvel อะครับ
อ่าโซน Marvel เป็นหนึ่งนะครับนี่ครับ
ครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
คนผมได้บัตรมาแล้วนะครับ เป็นบัตรเข้าโซน Marvel นะครับ ตัวบัตรเนี่ยเห็นเขาบอกว่าสามารถที่จะเข้าโซน Garden นะครับ โซนที่เป็นโซนเจ้าหญิงได้ด้วยนะครับผม ผมได้บัตรลายเอ่อ Black Panther มาครับ นี่นะครับ ก็ ราคามันก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับผม หากมาวันธรรมดานะครับ ก็จะถูกกว่าร้อยหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเข้าโซน Marvel นะครับผม ตอนนี้ผมก็เตรียมบัตรเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยครับ เบาๆ นี่ครับ ระหว่างที่เดินมานะครับ จะมีจะเป็นบูธ comic นะครับ จาก Marvel นะครับผม เป็นบูธถ่ายรูปนะครับ น่ารักน่ารักดีนะครับผม ดิโอรามานะครับผมสไปเดอร์แมนนะครับ มีชักใยลงมาจากข้างบนด้วยครับผม พอเข้ามาด้านในนี้เนี่ยผมเจอกับป้ายสตาร์กนะครับผม ผมขอแนะนำให้ทุกคนพบกับความตื่นตาตื่นใจนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ คลังแสงโทนี่สตาร์กนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็น Mark One เลยนะครับ เป็น Mark One ของโทนี่สตาร์กนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไซส์หนึ่งต่อหนึ่งเป็นโมเดลนะครับผม นี่ครับ
Also prepared a safety briefing for you to
โหสวยมากเลยนะครับ โดยเฉพาะหน้ากากกับตรงกลางเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ อันนี้เรียงกันตั้งแต่ Mark วัน Mark ทู Mark ทรี นะครับ Mark ทรี ก็จะมีเริ่มมีสีแดงมีสีทอง นะครับ อันนี้ มันโดดมา Mark เซเว่น เลย Mark เจ็ด ที่เป็น Avengers ภาคแรกนะครับ นะครับ ที่โทนี่เรียกมันเป็นแคปซูลอะมาสวม อันนี้เป็น case suit case suit นะครับ จากเอ่อไอรอนแมนสองนะครับ เป็น case suit ชุด case suit อันนี้ไอรอนแมน ภาคสองเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นชุดที่อ่าได้เอาเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอแร่ตัวใหม่มาไว้ตรงกลางนะครับ เป็นพาราเดียมนะครับผม เป็น Mark ตัวใหม่ อันนี้คือ ส่วน Mark ตัวเนี้ย จำไม่ได้ครับ <laughs> อันนี้ผมจำไม่ได้ ส่วนโซนต่อไปนะครับ อ่า โคตรใหญ่เลยครับ อันนี้ น่าจะเป็น prop cosplay ได้เลยนะเนี่ย อันนี้จะเป็นปีกของ กัปตันอเมริกาที่ ชื่ออะไรนะ ไอที่เพื่อนเพื่อนกัปตันอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้ ลืมชั่วขณะอีกแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นโล่กัปตันนะครับนี่ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นนะครับ ที่เป็นที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ จะเป็นสีเงินแล้วก็สีแดง แล้วก็อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่ อ่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ใน Civil War ใช่ไหมใช่ครับ อ๋อ นี่ครับจะเวอร์ชัน Civil War ส่วนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันเอ่อ Infinity War ใช่ไหมครับ อ๋อ นะครับ มีน้องเขาให้ข้อมูลอยู่นะครับผม นะครับ อันนี้เป็นโซนของกัปตัน นะครับ ครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันแล้วกันนะฮะ อันนี้จะเป็นห้องเขาเรียกว่าเป็น Rainbow Bridge นะครับผม เป็นสะพานสายรุ้งของ เรื่อง Thor นั่นเองนะครับผม ยกดู
นะคะเบาๆไม่ไม่ต้องงัดไม่ต้องโยกนะคะ
เฮ้ย
ถ้ารู้ถ้าคนที่ใช่จะรู้สึกว่าเบาๆอ่า ถ้างัดโยกแล้วปึ๊กขึ้นมาปลดไปค่ารักษาพยาบาลกับน้องเราด้วยนะคะ
เมื่อกี้เขา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ยกไม่ขึ้นใช่ไหม
สบายๆค่ะ ดึงตรงกลางเบาๆค่ะ ไม่ต้องออกแรงเยอะมาก คนที่ใช่ก็ไม่ได้อะ
เอ้ย
ไม่ได้เหมือนกันนะ
<laughs>
ได้อีกที
เดี๋ยวผมจะลองยกค้อน Thor ดูนะครับว่าจะสามารถยกได้ไหมนะครับผม
จับเนาะ
จับ
ใช่จับตรงๆเลยดึงปึ๊กอ่ะจะรู้สึกว่าเบาถ้าเราเป็นคนที่ใช่
ครับ อ๋อ
ใช่แต่ถ้ารู้สึกว่าหนักกดยากึกกึกกึกอย่างนี้ถ้าโป๊กขึ้นมาปลดไปรักษาพยาบาลกับน้องกับเราด้วย
ครับ อ๋อ โอเคครับผม
เราจะ อ่าตรงๆเลยค่ะสบายสบาย
ดูก็ได้ครับ
ลองดูค่ะลองดูบางคนจะหนักอยู่
ยกไม่ขึ้น
อ่า
โมเดลนะครับ เป็นโมเดลของ Thor นะครับ ขนาดหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม Stormbreaker นะครับ อยู่ในมือด้วย ในส่วนของ Doctor Strange นะครับผมจะเป็นชุดนะครับเป็นชุดคอส โอ้ แล้วก็ผ้าคลุมที่บินได้นะครับ อันนี้เป็นชุดเลยครับผม อ๋อเซนเซอร์มันไม่เห็นอ๋อ
ก็จะเห็นคนอีกด้านหนึ่งจากฝั่งนี้นะคะ
อ๋อ โต๊ะ โต๊ะคัมภีร์นะครับ เขียนว่า Eye of Agamotto นะครับผมเป็นพลังที่จะสามารถหยุดเวลาย้อนเวลาได้ครับก็จะเป็นอันนี้ครับ นะครับ อู้ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปครับผม โอ้โห ถ้าโซนพังพินาศอย่างนี้ เดาได้คำเดียว ฮักครับ ฮักชีฮัก อืม มีโมเดลนะครับเป็นตัวต้นแบบนะครับยังไม่ได้ทำสีครับไอรอนแมน นะครับโอ้ มีธานอสด้วยครับทุกคน นี่ครับ ธานอส นอกจากธานอสแล้วนะครับตรงนี้ก็ยังมีเอ่อถุงมือนะครับ Iron Gem Gauntlet นะครับผม นี้นะครับเป็นส่วนที่เหมือนกับว่าจำลองให้เรารับบทเป็นไอรอนแมนนะครับโดยที่เหมือนกับว่าเราใส่ชุดเกราะจริงๆนะครับจะเป็นระบบ วี อาร์ นะครับแล้วก็จะมีตัว นะครับเซนเซอร์นะครับผมสองอันเนี่ยอยู่ที่มือนะครับเอาไว้ควบคุมนะครับผม นะ อ่าข้างในนะครับยังมีจัดโชว์โมเดลนะครับ อันนี้เขาเขียนว่าเป็น symbiote นะครับ หนึ่งต่อสี่นะครับผม นะครับโมเดลแบบนี้เนี่ย อันนี้ผมไม่ confirm นะว่าค่ายไหน symbiote ครับผม symbiote โอ้แล้วนี้ น่าจะเป็นคอก ไอรอนแมนนะครับ ไอรอนแมนทั้งนั้นเลยนะครับผม มีไอรอนแมนข้างบนข้างบนก็จะเป็นโมเดลไอรอนแมนนะครับ เป็น mask ต่างๆ แล้วก็ยังมีเอ่อโทนี่นะครับที่อ่าเป็นตอนที่ขับรถ เอฟ วัน นะครับผมจาก Iron Man สอง นะครับผม มีเพียบเลย โอ้โห มีหน้ากากด้วย มีหน้ากากด้วย มีโล่ โหมีตัวที่แบบผมไม่เคยเห็นทั้งนั้นเลยนะครับผม อือหือ เพียบเลยทุกคน โอ้ปู ปูสแตนลีย์ครับ มีปูสแตนลีย์เป็นโมเดลมาซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับผม ผู้ให้กำเนิด Marvel นะครับ Ghost Rider ครับ Ghost Rider Horseback Edition ไม่ได้บอกนะครับว่าจากสำนักไหน แต่เขาว่าเป็นสเกลหนึ่งต่อสี่นะครับ รายละเอียดเยอะมากเลยครับวันนี้ โฮปกับเคเบิลนะครับโฮปกับเคเบิล Apocalypse Apocalypse นะครับจาก X-Men โอ้ ใหญ่มากนะครับ Apocalypse War Machine War Machine ที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น The Tank นะครับ อยู่ข้างหลัง โอ้ สวยมากครับอันนี้ สวยสวย Spider-Man กับ Symbiote นะครับผม ที่กำลังจะกลืนกิน Spider-Man อยู่นะครับ ด้านล่างมีระฆังนะครับ แสดงให้เห็นว่า Symbiote นะครับ มันแพ้ระฆังนะครับผม นะครับสำหรับคลิปพวกนี้เนี่ยที่ผมจะเจาะเป็นแต่ละตัวเนี่ย เดี๋ยวก็ไปดูใน ช่อง Shorts ของผมแล้วกันนะครับ ผมจะถ่ายทุกตัวนะครับ ลงใน Shorts เอาไว้นะครับสำหรับใครถ้าอยากดูแบบเน้นๆนะครับ ไปดูที่ Shorts ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ นี่สแกนออก อันนี้โผล่มาในส่วนของ โอ้ยแดดร้อนอีกแล้ว เจอแดดอีกแล้วครับ ส่วนของการ์เด้น อันนี้ผมมาอยู่ตรงบริเวณท่าเรือนะครับ มี นะครับ กูฟี่ใช่ไหมกับโดนัลด์ดัก เออ โอ้ นี่เป็นหุ่นผีมัมมี่ครับ <laughs> ปีนเนี่ยก็เขาก็ปีนขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ยครับผม <laughs> หุ่นผีมัมมี่ ตั้งอยู่ที่เอเชียทีคนะครับผม จะเป็นบ้านผีสิงนะครับที่เป็นรูปแบบนั่งรถกระเช้าเข้าไปนะครับผม อืม
空っぽのこの心には空気なんてみじんも入らないよ。
นะครับวันนี้พามาเดินนะครับงาน Disney นะครับผมพูดง่ายๆคือเป็นงาน Disney ที่จัดขึ้นเอเชียทีคนะครับวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้ามีนานะครับผมก็มันจะมีจัดต่อไปน่าจะถึงประมาณเดือนหน้าเลยมั้งครับผมส่วนรายละเอียดก็ไปติดตามได้ที่เพจ Disney หรือว่าเพจเอเชียทีค นะครับผม Facebook นะครับลองลองลองไปดูกันนะครับผม ครับยังไงวันนี้ก็นะครับผมขอตัวก่อนนะครับเดินตั้งแต่เที่ยงยันเย็นเลยอ่ะก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคนที่ชอบ Disney ชอบ Marvel นะครับก็ลองมาเที่ยวกันได้นะครับผมมันมีโซนที่เข้าฟรีแล้วก็โซนที่อ่าต้องเสียเงินด้วยนะครับผมก็เลือกตามความสะดวกตามความเหมาะสมของแต่ละคนก็แล้วกันนะครับผมวันนี้ขอตัวก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
โอเค